เอาใจคนชอบเล็ก
เล็กๆแบบไหน
ๆ เล็ก
อันนี้มาใหม่เหรอ
ๆ มาใหม่
เฮ้ยนี่แปลกดีว่ะ
ไหนสีเนี่ยนะ
เออสีเนี้ย
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร บีเอ็มเอ็กซ์
ดีไหม
บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ อย่างนี้นี่เป็นไงบ้างพี่เบน
คนเล่นเขาก็รู้กันนะว่าเป็นยังไงแบบ น่าสะสมไหมใบจานเนี้ยอย่างนี้โอเคเลย
อืม
โอเคเลย บางคนซื้อ
ซื้อเอาไว้เก็บเลยอะนะ
เอาไปแยกทิ้ง อ่า เดี๋ยวนี้หายากนะผมว่า
บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ไม่มีเกียร์ใช่ไหมพี่เบนเขาจะไม่นิยมเลยฮะ
ไม่มีไม่ไม่เนี่ย เล่นท่าเล่น
เน้น
มันมีหลายมันมีนั่นหลายแบบนะ
อ๋อเน้นท่า
เล่นท่า
อ๋อ
อันนี้ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเวียงชี่วินเทจ
เบียงชี่ อ่า วินเทจ มินิ นะ
ทีนี้สวย
อ่า อันนี้เขา อันนี้เขาเรียกมินิไหม อย่างเงี้ย
มันก็ แต่ที่นี่มันเป็นผาหวายอ่ะ
อ่า ตอนนั้นพี่เบนชอบนะผ่าหวายเนี่ย
เป็นผาหวาย ครับครับ
โห เกียร์หน้านี่ โอ้โห สองชั้น สามชั้น
อ่า
เฮ้ย อันนี้สวยนะ ถ้าบิวดีๆเนี่ย
อันนี้อะไร ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
E B S หนึ่งศูนย์ห้าเลยนั่นน่ะ
เออ
ชุดขับ
ชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า อันนี้ไม่ใช่ ไดแอน
ใช่ ใจแอนเหรอ
อันนี้นี่ นี่ถือว่าเป็นรถเด็กป่ะพี่เบนไม่ใช่ใช่ไหมคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถผู้ใหญ่เลย
คือก็ขี่ อ๋อ ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้เลยฮะ ไม่เกี่ยวเลยฮะ
โอ้น้ำหนักในรถได้ ร้อยร้อยโลแหละ ชุดขับหนึ่งศูนย์ห้านะ
หนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
ข้างหน้า ข้างหน้าเบรกหนึ่งศูนย์ห้า
ใช่เหรอ
เนี่ยเบรกหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่มือเบรกใช่ไหม
ไม่ใช่ มือเบรกไม่ใช่
มือเบรกเป็นธรรมดา
เออ เฮ้ย คันนี้น่าสนใจ
เออ
คันนี้สวยด้วยนะ จริงๆแล้วนะ
เนียมเนียมเนียมล้างขัดสีชุบกันนะ
อันนี้เป็น
ร้อยสิบหกนิ้ว
ร้อยสิบหกนิ้ว เหล็ก
เหล็ก
เหล็ก ถือว่าสวยนะ
โอ้ยแต่คันนี้สวยกว่าว่า
ไหนไหน
เนี่ย อันเนี้ย
จริงเหรอ
เออ หายากนะเนี่ย
เหรอ
แก เอสตันแอสตัน แบบ หายากเลยนะ
อืม
สวยนะเว้ย เนี่ยไปเปลี่ยนโซ่ใหม่
อ่า
แล้วก็แค่ขัดขัดขัดก็จบแล้วเปลี่ยนเบาะ
อันเนี้ย
ลุยกันว่ะ
หลุยกานัว
เป็น
ยอด อุ้ย คัน
กีออส
อ่า
ไลเล่
อ่า เฮ้ย ไลเล่สวยพี่เบน
เทิร์น
เอิญ อ่ะ
ไลเล่เทิร์น
คือ คือถ้าเกิด
เทิร์นเทิร์นนี้เฟรมสวยนะ
อ่า
เฟรมสวยมากเลย
กำลังจะบอกว่าถ้าไม่ผู้เชี่ยวชาญคือระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าแฮนด์เฮิร์นมันก็จะพันๆกันหมดเนี่ยเนาะ
อ่าแล้วก็เบียงชี่
อืม
นี่ก็สวย ส่วนนี้ก็จะเป็นวินิ
อันนี้วินเทจเลยอะสับถังด้วย
วิเศษสับถังเป็นหมอบเลย
เฮ้ย
อุ้ยป้ายป้ายเงินเนี่ยน่ะ
ไป ไปเงิน
ชุดไทยเป็นคาลิก
อ่า
วันนี้ก็จบแล้วเนี่ยแก หมอบอย่างเงี้ย
อ่า
แกอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เออ เอาไว้ก่อนเถอะ
เลิกแล้วเหรอ
ไม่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  แค่อยากตอนนี้แค่อยากชอบอะไรแบบสบายสบายนิดนึง
อยาก อยากอะไรอุ้ยแต่นี้เนียนมา
อยากจะเอ้ย คลิป อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อแบบพวกแบบ เรโนเหรอไม่น่าใช่เรโนไม่น่าจะทำแบบนี้อ่ะ
นี่อันนี้สวยมาก อยากให้ดูเลยอ่ะ คลิป
สีสวยเลยเนาะ
หายากนะเนี่ยล้อ
เฟียสเหรอ
เนียบมาก นี่
เฟียสปะ
ล้อเท่าไหร่เนี่ย
ล้อสิบหก เอ้ยสิบแปดดิ
ล้อสิบหก
สิบหกเหรอ
ล้อสิบหก สวยว่ะคันนี้
สวยสวยสวย
หายากว่ะ อันนี้อะไร
เฮ้ยผมชอบคันนี้มากกว่าวะเอาพิงพิงไว้กัน
โอ้ยแต่นี้เนียนกิฟเลยนะ
ใช่
ทำไมเขาไม่เอาคันนี้ไปวะ
ไม่รู้ เฮ้ย ผมชอบคันนี้ว่ะ
นี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
พี่เวน จริงไง
จริงไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้มันมาพร้อมกับล้อแม็กเลย ซิงเกิล อันนี้ก็เด็ดสุดนะเนี่ยเด็ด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  คันนี้สีเขียว
เนี่ย
เป็นหมอบ
คือ
น่าสนใจนะ
ง่วงนอนแล้วน่าสนใจ
สนใจคันนี้มากสุดเลย
อืมถ้าใครอยากรู้ก็ทักมาถามพี่แลนแล้วกันเดี๋ยวเราจะรีบปล่อยคลิปไปแล้วกัน
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับสองสามทุ่มก็โทรมาได้ไลน์มาได้
อ่า ครับครับ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงพุทธมณฑลสายหกนะ
เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง
ครับ
นิดนึง
ได้
ไป
ก็
เฮ้ย
ติดตาม
ว้าวโทษที
เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่ามีคลิปหลายคลิปที่เราทำให้แล้วก็
อ่า
เอาไว้แนะนำ
ครับ
ประกอบกับการตัดสินใจว่าชอบแบบไหนนี่
อ่า เบอร์ดี้วัน
เบอร์ดี้วันขาไกล
อ่า
ดีมากเลยนะ เวลาเวลาขี่อ่ะ เวลาขี่อ่ะ
อืม
มันจะได้อารมณ์มันแบบ
หยุย
support แบบ
ๆอ่า
ไม่พวกข้อมือที่ไม่ไม่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเหมือนผมอ่ะ
อ๋อ อ่าอย่างพี่เบนพี่เบนไปผ่ามือมา
มันก็จะขี่ปั่นง่ายสบายไม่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 หนักเกินไป
มันก็ยัง ซับแรงซับอะไร นะ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมฝากร้านหน่อยลืมลืมลืมก็ถ้าเกิดใครอยากมีอาชีพเสริมนึกไม่ออกเกษียณละหรืออยากมีอะไรทำใหม่ๆก็พอดีผมสอน ซี เอ็น ซี อยู่ ซี เอ็น ซี ก็เป็นคนไทยที่ผลิตขึ้นมากำจัดจุดอ่อนทั้งหมดที่เคยเจอแล้วเอามารวมไว้ในเครื่องตัวนี้
อืม
เป็นเครื่องตัวนี้แข็งแรงมากขึ้นการทำงานเร็วมากขึ้นทำงานได้หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัดขุดเซาะร่องงานไม้งานอลูมิเนียมอลูมิเนียมนี่คือแค่กัดเฉยๆนะไม่ได้ตัดอะไรขนาดนั้นนะเป็นอะคริลิก composite หรือ plywood
อืม
ตัดได้หมดทุกอย่างขอให้คุณเข้าใจในเรื่องแบบถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจในในเรื่องแบบเนี้ยมาหาเราลองมาอยู่กับเราสัก สองถึงสาม ชั่วโมงลองมาดูก่อนว่าเฮ้ยไอ้เครื่องตัวนี้มันทำงานยังไงคุณเหมาะสมกับเครื่องมันหรือเปล่าก่อนที่จะซื้อเราไม่ได้อยากขายเครื่องแต่เราอยากขายอาชีพ
อืม
นะครับก็ใครสนใจก็โทรหาผมได้โดยตรงนะศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ใครอยากมาที่สนามหลวงสองส่วนต่อขยายโทรหาผมนัดวันและเวลานะครับ
เยี่ยมเลย
ทุกอย่างฟรีนะครับโอเคนะครับ
เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
ครับโอเคอ่ะไปไปไปดูต่อตรงนั้นเล็กๆหน่อยนึงนะก็ยังมีรถเล็กๆที่เป็นอลูมิเนียมมีเกียร์ไม่มีเกียร์เป็นโครงเหล็กเอยอะไรเอยเนี่ยก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่เก่ามาเอ้ยเก่าอ่าเขาเรียกอะไรใหม่มาเก่าก็ยังพอมีไอ้คำว่าเก่าพอมีเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะ
ครับ
แต่รถทุกคันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันรอเนื้อคู่ของมันอยู่
อ่ะมีเจ้าของ
มีเจ้าของอยู่นะก็ยังมีแบรนด์โปรดของพวกคุณคุณอยู่ดาฮอน
เพิ่น
เอ่อเทิร์นพานาโซนิกเอยอะไรเอยขาไก่ก็อยู่ตรงนู้นก็มีนะครับก็อย่าลืมห้าคันได้ลดราคาพิเศษนะครับโอเค
ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านอยู่ตรงเนี้ยเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียก
พุทธมณฑลสายหก
สายหก
ใช่
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดไร่ขิง
แจ้งเขานิดนึงว่า
อ่า
เอ่อประมาณกลางเดือนเนี้ยแม่บ้านเข้ามา
อ่าแม่บ้านเข้ามานะแม่บ้านเข้ามา
แม่บ้านเข้ามา ล้อทางสิบยี่สิบหกนิ้ว
อ่า
ยี่สิบเจ็ดนิ้วยี่สิบเก้านิ้ว
อ่า
มาลองดูกันได้
ครับอ๋อขอบคุณเอ่อที่เกาะเกร็ดวันนั้นไปก็รถของพี่แลนลงไปก็เยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับโอเคนะครับโอเคโอเค